จะมีการเรียกแต่ละฝ่ายเข้ามา ประชุมกันในวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยฮะ ก็จะเขาเรียกตามวิธีเขานะฮะก็คือ นักกีฬาโค้ชก็จะตอนเช้าส่วน ผู้เสียหายก็จะมาในตอนบ่ายนักกีฬานะครับครับ
ส่วนตัวมองว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นจากอะไรฮะ
คือ คืออย่างนี้นะฮะปัญหาที่มันเกิดมาอย่างที่เราเรารู้กันก็คือ นักกีฬา การ์ด ไม่อยู่ต้องไปหาการ์ดกัน อุปกรณ์ ต่างๆที่จะใช้ในการแข่งขันก็ไม่ ไม่ใส่ให้ครบนะฮะแล้วก็มีปัญหาเรื่องลงสนามอันนี้ก็ทุกคนรู้นะฮะ ผมก็ติดต่อกับ โค้ชทั้งไทยทั้ง ของเกาหลีแล้วนะครับ ที่เกาหลี ก็ปรากฏว่าก็ทราบข้อมูลพอสมควรฮะแต่ก็ไม่อยากจะ พูดไปเพราะอยากให้กรรมการสอบดีกว่าฮะครับผมครับ
ที่ผ่านมานี่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหมครับ แล้วก็ทางโค้ชเชเนี่ยกับคนอื่นเนี่ยมีแบบนี้ไหมฮะนักกีฬา
เออคืออย่างนี้นะฮะเอ่อถ้าตั้งแต่ผมอยู่มาเนี่ยมันก็ไม่มีนี่เป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มันเกิดปัญหาขึ้นมา แต่การทำโทษสำหรับกีฬาต่อสู้เนี่ยมันก็มีฮะเพราะว่าบางที เอ่อเขาต้องการฝึกให้เราเนี่ย คล้ายๆว่าว่า มีความอดทนนะครับแต่ก็ จะลงโทษมากขนาดไหนยังไงก็เดี๋ยวให้กรรมการสอบสวนผมอยากให้ยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ ต้องฟังจากทั้งสองฝ่ายนะครับ
ในส่วนของกีฬาอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้นะฮะลงโทษนักกีฬาเนี่ย สำหรับกีฬาต่อสู้เนี่ยอาจจะบางทีดูแล้วก็มันก็ ก็ค่อนข้างแรงแต่ก็ ตั้งแต่ผมมาอยู่เนี่ยก็มีเห็นมีมาลงโทษแรงก็ครั้งเดียวนะฮะคือนักกีฬาสูบบุหรี่ ครั้งนั้นที่ เห็นลงโทษแรงนะฮะแต่ส่วนอื่นแล้วผมก็เห็นว่า เวลาซ้อมเนี่ยเราซ้อมหนักแล้วก็เวลาออกจากสถานที่ซ้อมแล้วก็รักกันทุกคนก็รักโค้ชเชมากนะฮะแล้วก็ผม ออกไป ออกไปดูการแข่งขันต่างๆก็เห็นว่าเขา take care เด็กดีมากนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นยังไงให้กรรมการสอบเลยครับดีฮะ
โอเคไหมโอเค
ครับอันนี้ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
ทำเขาทำเพราะเรารักเราแล้วก็อยากให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็อยากให้เราได้ดีตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่า เราก็เลยไม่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 เสียใจที่โดนเขาทำร้ายสุดท้ายแล้วเราก็ได้รับสิ่ง ที่ได้รับมาก็คือประสบความสำเร็จในการแข่งขันได้เหรียญรางวัลต่างๆนานาก็มาจากเขาเป็นคนที่คอยปลุกปั้นเราไม่ว่าจะผิดพลาดครั้งใดเขาก็จะคอยสอนแล้วก็อาจจะมีทำโทษบ้างตรงนี้ถือว่าเป็นการทำโทษในสไตล์เขาเขาก็มาจากเกาหลีซึ่งเขาทำโทษเพื่อให้เราจำไม่อยากจะทำผิดพลาดตรงนี้อีกค่ะ
ไอ้เรื่องทำโทษครับสไตล์เกาหลีก็คือมีมีอะไรบ้างที่เราเคยโดนแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆอะไรเงี้ยเขาเคยโดนยังไงบ้าง
ก็ตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการตีแล้วก็เหมือนกับเรียกรวมแต่ส่วนใหญ่เวลาซ้อมกันตรงเนี้ยถ้าผิดพลาดเขาจะตีประชาชนก่อนจะตีรุ่นพี่ก่อนถ้าคือ ตรงนี้ถ้ารุ่นพี่เป็นคนทำผิดเองจะโดนทำโทษหนักขึ้นเพราะว่าหนึ่งรุ่นพี่เป็นตัวอย่างของน้องซึ่งถ้ารุ่นพี่ทำผิดน้องเห็นเป็นตัวอย่างแล้วน้องก็อาจจะไปทำตามได้ตรงนี้เลยถ้ายิ่งรุ่นพี่เป็นคนทำผิดเองก็จะโดนทำโทษหนักเป็นสองเท่าค่ะ
มองว่าไงบ้างครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็น้องก็เพิ่งจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ถือว่าก้อยเองก็ประสบการณ์ถือว่ายังน้อยค่ะเป็นปีแรกของก้อยด้วยซึ่งแมตช์แข่งนานาชาติก้อยเป็นแมตช์ที่สองครั้งที่สองที่สมาคมไปในนามสมาคมอะค่ะซึ่งตรงนี้ก็มองว่าอาจจะยังประสบการณ์น้อยซึ่งตรงนี้เวลาไปแข่งต่างประเทศมันจะไม่เหมือนกันในไทยค่ะมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงคือมันต้องรู้ว่าต้องแข่งแล้วต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไงค่ะซึ่งตรงนี้อาจจะมีการสื่อสารสื่อสื่อสารผิดพลาดตรงนี้ก็น่าจะเป็นตรงที่การสื่อสารมากกว่าค่ะไม่ใช่เพราะตัว โค้ชหรือว่าต้องการจะทำร้ายร่างกายขนาดนั้นแต่คือในเมื่อเหตุมันเกิดขึ้นมาตรงนี้เขาต้องทำยังไงเพราะว่าตรงนั้นเขาไปแข่งเป็นประเทศเกาหลีด้วยซึ่งโค้ชก็อาจจะเสียเสียชื่อเสียงค่ะแบบไปผิดพลาดในตรงกรณีตรงนั้นแต่คือเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ค่ะเราไม่รู้ว่าเหตุมันเกิดเพราะอะไรแล้วก็โดนทำโทษมากน้อยแค่ไหนค่ะตรงนี้เราไม่สามารถมาพูดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ค่ะ
ที่ผ่านมานี่เคยมีการ